สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนนะคะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะเรื่องราวในวันนี้นะคะที่จะมานำเสนอนี่อาจจะแบบแปลก
ค่ะแหวก
แล้วก็แบบแหวกเออแนว
แนว
ไม่ใช่ที่บอกว่าแปลกเนี่ยเราจะมาพูดถึงอาหารที่หมดอายุไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ายังกินได้
ฮะไม่ควรกินหรือเปล่า
ไม่รู้ คือจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรแบบว่าโอ๊ยสองปีแล้วมากินอีกหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่แบบอาจจะเว้นสักห้าสี่อ่ะห้านี่อาจจะเยอะไปหน่อยนะสามถึงห้าวันอะไรที่มันยังไม่เกินหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่พี่นุ้งนี้เขาบอกนะคะว่าในวิถีชีวิตเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันต้องพึ่งอาหารที่ปรุงสำเร็จรูปแล้ว
เออเออ เออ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  จริงเหรอ อืม
หรือว่าของที่มาเร่งด่วนอย่างแบบ ผงนมผงอาหารกล่องอาหารที่มันเป็นแบบสำเร็จเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
อาหารกระป๋องอะไรอย่างนี้ ค่ะ
หรือว่าอาหารอุ่นไมโครเวฟนะคะที่มีฉลากเนี่ยจะระบุวันหมดอายุไว้อยู่จึงแบบว่าทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากการรับประทานอะไรที่ไม่ดีได้
อือฮึ
แต่มีอาหารบางอย่างเนี่ยที่ยังกินได้
ฮะ
แม้จะเลยวันที่ระบุบนฉลากไปแล้
น่ากลัวจัง
ว ข้อมูลนี้เนี่ยมันน่าเชื่อถือแน่นอนพี่นุ้งนิกบี
จากที่ไหน
บี ซี News
จริงเหรอ
อังกฤษนะวู้อังกฤษนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐเนี่ยเป็นชาติเดียวเนี่ยที่มีการทิ้งอาหารไปถึง
อ่า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเคลมมาว่าอย่างนี้นะคะเพราะอาหารเหล่านั้นเนี่ยเลยมาหมดอายุไปแล้วพอเห็นว่าหมดอายุอ่ะทิ้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะทิ้งซึ่งจริงๆแล้ว
ประเด็นคือซื้อมาทำไมเยอะแยะขนาดนั้น
ก็คนแหมเขาแบบว่าตุน
ทำไมไม่กินให้หมด
ชอบตุนไง
อืมอย่าตูนเลยคุณผู้ชมนะมันเสียดายของเสียดายเงินด้วย
ตุนอีกแล้ว เออเขาบอกว่า โอ้ อุ้ยตายแล้วสอนอุ้ยค่ะคุณแม่
<laughs>
เขาบอกว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยแม้จะเลยวันหมดอายุไปแล้วนะคะแต่เนื่องจากวันที่วันที่ที่มันอยู่บนฉลากเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสับสน
ค่ะ อืม
มันจะมีหลายแบบพี่นุ้งนิก
อืม
ใช้ก่อนวันที่
อ่า
ขายก่อนวันที่
อ่า
คงความอร่อยถึงวันที่
อ๋อ
หมดอายุถึงวันที่อะไรเงี้ยอันนี้ชัด
ควรบริโภคก่อนวันที่อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยคำว่าควรมันไม่ใช่แบบว่าห้ามบริโภค
อ่า
อะไรอย่างงี้
เออ
เขาบอกว่านัก
มันก้ำกึ่ง
เออก้ำกึ่งมากเลยอะเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์ด้านอาหารนะคะให้สัมภาษณ์ทาง
อืม
บี บี ซี News นี่แหละค่ะว่า
ค่ะ
วันที่ในอาหารบางประเภทแบบหมดอายุเนี่ยไม่ได้หมายถึงความปลอดภัยในการบริโภคแต่หมายถึงรสชาติ บอกว่าหมดอายุแล้วเนี่ยรสชาติอาจจะแบบ
อืม
ไม่อร่อย
รสชาติอาจจะเปลี่ยนไป
ไม่อร่อยเท่าวันแรกที่ซื้อมา
เออ
อะไรประมาณนั้น
นมนมที่ซื้อมาเป็นรสจืดก็จะได้เป็นนมเปรี้ยวแทนอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเฮ้ยแปลกๆอยู่นะพี่นุ้งนิกเขาบอกว่ามีอาหารจำนวนมากนะคะที่ฉลากเนี่ยระบุว่าเสีย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังสามารถกินได้อยู่โดยอาหารนี่มีทั้งหมดมีที่เรานำมาฝากให้เล่ากันในวันนี้เนี่ยมีห้าตัวอย่างด้วยกันที่เก็บเลยวันที่ระบุบนฉลากไปแล้วแต่ยังสามารถกินได้อยู่ค่ะอย่างแรกเลยค่ะพี่นุ้งนิก
ค่ะ เออ เออ ก่อนที่เราจะบอกไปนะคะต้องอยากให้คุณผู้ชมนะใช้วิจารณญาณในการรับฟังจริงๆนะคะเพราะว่าบางกลุ่มเขาสามารถทานได้บางกลุ่มอย่างเช่นเราเราอาจจะทานไม่ได้ก็แล้วแต่กันไปนะคะอย่างที่เขาบอกมาคืออันแรกที่เขาบอกว่าสามารถทานได้อันนี้เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขาบอกว่าเป็นแผ่นแป้งตอร์ติยาค่ะเป็นอาหารของเม็กซิกันนั่นเองนะคะซึ่งรสชาติเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปถ้ามันหมดอายุ
<laughs> อ่า ใช่ ใช่ อืม
นะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าเอาไปอบ ไปเพาะทอดพร้อมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
แป้งนั้นก็จะกรอบคืนกลับมานะคะ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะที่ปิดมิดชิด เข้าตู้เย็นเข้าตู้กับข้าวอะไรก็ว่าก็ว่ากันไป แล้วก็มากินได้เหมือนเดิม
อืมซึ่งจริงๆแล้วแผ่นแป้งอันเนี้ยตอร์ติญาพี่นุ้งนิ้งมันเป็นแบบแป้งสด
อืม
เออซึ่งถ้าแบบกินสดๆตอนหลังนี่ก็ก็ไม่ค่อยไหวไงถ้าหมดหมดอายุไปแล้วแต่ถ้าเราแปรรูปเหมือนที่เขาว่าไปก็กินได้บ้างอะไรอย่างงี้แบบไปทอดอะไรอย่างงี้เนาะอืม
อ่า อื ม นะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะโยเกิร์ตคุณผู้ชม
อืม
นะคะ เขาบอกว่าโยเกิร์ตเป็นอาหารอีกอย่างที่เขาบอกว่าอยู่ได้นานถึง หก สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าคนคนนี้เขาเคยทดลองมาละ เคยขูดเชื้อรานะคะ ออกจากโยเกิร์ต แล้วก็กินโยเกิร์ตที่เราขูดออกจากนั้นอะจนหมด
อืม
นะคะ อยู่มาได้เป็นเดือนโดยที่ไม่มีปัญหาทางสุขภาพ
เออ
บอกแล้วให้ใช้วิจารณญาณในการฟัง
ไม่คืออย่างเงี้ยเนี่ยบางคนอาจจะแบบเฮ้ยถ้ามันเชื้อรามากขนาดนั้นก็ทิ้งไปเถอะ
เออ
งงไหม
ทิ้ง
สมมติอ่ะอะหยวนเลยนะพี่นุ้งนิกวันหนึ่ง
อืมวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรมันก็ถูทุเรถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เออวันหนึ่ง
แต่มันขึ้นเชื้อราขนาดนี้พี่ว่าเกินนะ
อืม ถ้าถ้าถ้าเชื้อราเนี้ยมันไม่ควรไหมเฮ้ยเนี่ยที่บ้านเนี่ยมีอยู่อันนึงเพิ่งเปิดตู้เย็นเหมือนกัน
มันเกินแล้วอะ อืม แล้วเจอเชื้อรา
โยเกิร์ตที่มันกำลังโด่งดังมากๆที่ห้อหนึ่งแต่ก็ไม่กล้าเปิดดูตอนเนี้ยคือมันหมดอายุมาแบบเกือบเดือนแล้ว
อ่าฮะเออ เอาวันนี้ก็
ไม่รู้ว่าจะทำตาม
เอาวันนี้กลับไปดู
ไม่รู้ว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยจะจะพูดถูกหรือเปล่า
ทดสอบ ทดสอบเลย
เฮ้ยก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ไง
ทดสอบเลย
มันมี
อ่ะอีกข้อหนึ่งข้อนี้ค่ะช็อกโกแลตนะคะ
<laughs> กลัว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารแห้งๆคิดว่าน่าจะทานได้หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ได้นานนะคะ
อืม อืม
แม้มักจะมีคราบขาวเมื่อสัมผัสอากาศนะคะ หรือว่าผงช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นผลึกไขมันที่ละลายแล้วเนี่ยตกอยู่บนหน้าผิวช็อกโกแลตอยู่
อืม อืม
นะคะ ไม่ใช่เชื้อราแต่ก็สามารถจะปลอดภัยสามารถกินได้นะคะ
เคย
มันจะเป็น
เคย
หลายคนต้องเคยนะคะ
โอ
มันจะมีช็อกโกแลตที่แบบทิ้งไว้นานมากที่เรากินไม่หมด
้
แล้วมันจะแบบ ตรงหน้าหน้ามันอะมันจะเป็นก้อนไขมันแบบแข็งๆตกผลึกอยู่ มันไม่อร่อย
ไม่คือคือคือเคยอย่างนี้ดีกว่าพี่นุ้งนิกแบบว่าลืมไปว่าหมดอายุไปแล้วคือกินไปครึ่งถุงอะมันช็อกโกแลตแบบชิ้นๆนั่นแหละก็พับไว้ใส่ตู้เย็น ไม่ได้ดูวันหมดอายุหรอกก็กินเข้าไปก็รสชาติมันก็แปลกดีเว้ยแต่ก็กินได้ไง
<laughs> มันก็ยังกินได้
แต่ประเด็นของเรื่องคือมันหมดอายุไปแล้ว
ก็ใช่ไง อ่ะอีกข้อหนึ่งนะคะ
อะ
ไข่คุณผู้ชมนะคะอันนี้น่ากลัวนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เฮ้ยเหมือนเรื่องผีเลยอะไม่ใช่นะ
เป็นอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมที่สามารถอยู่ได้นานเขาบอกว่าอยู่ได้นานถึง สามถึงห้า สัปดาห์ด้วยกันนะคะแต่เขาบอกว่าบางคนก็แบบทิ้งไข่ที่ไม่จำเป็นอยู่มาก
อืม
ทั้งนี้เขาบอกว่าคุณเทสราบูซานะคะศาสตราจารย์นะคะด้านวิทยาศาสตร์ของอาหารนะคะ
อืม อืม
จากมหาวิทยาลัยนะคะมินเนโซตานะคะระบุว่าเราค่ะสามารถเก็บไข่นะคะได้โดยอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ห้า องศา
อืม
นะคะ ต่ำกว่า ห้า องศาเซลเซียสนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิดังกล่าวนะคะจะช่วยป้องกันการเจริญเติบโตนะคะของเชื้อแบคทีเรียนั่นเองนะคะ หรือว่าเชื้อต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ากลิ่นและรสชาติแย่ๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่า มามาเหมือนกันถ้ามันหมดอายุแต่มันก็สามารถทานได้อยู่
อืม
งงไหม
ไม่จริงๆแล้วอะถ้าไข่ยังไม่ไปไข่เน่าอะเอางี้สังเกตง่ายๆดีกว่าพี่นุกนิกเอามาตอกก่อน
ไม่ควร อืม
ตอกดูก่อน ถ้าสมมติบางคนอาจจะลืมที่มันหมดอายุไปแล้วหรือว่าบางคนซื้อไปแบบตามตลาดนะพี่นุกนิกมันไม่มีวันหมดอายุหรอกเอออย่างงี้เห็นไหมก็ก็ตอกดูก่อนละกัน
อ่า อ่า นี่ แต่มันก็มันก็น่ากลัวนะมันก็ไม่ควรกินถ้ามันหมดอายุแล้วคุณผู้ชมเคยกินไหมเคยกินไข่เสียไหม
เออ
จริงเหรอมันจะแบบกินแปลก
เคยรู้เลยว่าไข่เน่าเป็นยังไง
ๆอ่ะข้อสุดท้าย
<laughs> อ่ะ อันนี้นี่น่ากลัว นม
อืมไม่ควรกินอ่ะจริง
เขาบอกว่านมเนี่ยก่อนที่จะเสียจะทำให้เราป่วยเนี่ยวิธีการเก็บรักษาดีกว่าพี่นุ้งนิก
ๆอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเก็บที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ห้ามวางไว้ในอุณหภูมิห้อง
อ่า
อย่างก็คือไว้ตู้เย็นน่ะแหละ
ใส่ในตู้เย็น
อย่าลืมไม่ใช่แบบสมมติซื้อมาวันแรกเฮ้ยเผลอลืมวางไว้ตู้เย็นอ่ะอันนั้นน่ะบูดไวมาก
อืม อืม เออเออเออ
คือเออนี้อันนี้อาจจะเป็นวิธีการแบบว่าให้เราสามารถทานได้แบบได้ยาวนานมากขึ้นนะคะเขาบอกว่าที่เราไม่ควรวางไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ยเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยทำให้นมบูด
ใช่ค่ะ อืม อืม อ๋อมันก็จะแบบ
อย่างที่บอกอืม
บูดไวอย่างเมื่อกี้ที่บอก <laughs> แป๊บ
อืม เมื่อเปิดเปิด
วางไว้ตอนเช้าเสร็จปุ๊บมากินตอนเย็นบูดแล้วนะ
เออก็คือใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยใช่ถ้าอยากให้มันกินได้นานๆเนี่ยกินเสร็จเปิดปวดเปิดขวดเทซุปปิดเลยเอออะไรอย่างเงี้ยเข้าตู้เย็นจะดีกว่านะคะอืม
นมอ่ะ เออถ้าเปิดฝาแล้วอืม อืมเก็บไว้ในตู้เย็น อ่า นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรจะมาตุนอาหารอะไรเยอะขนาดนี้หรอกซื้อแต่พอดีดีกว่า
อืม จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องตุนเนาะที่แบบว่าเออซื้ออาหารมาตุนอืม
นะคะ เอ อซื้อจนเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็ <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับฟังของเราเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าตุนอาหารเยอะจนมากเกินไปนะคะทำให้แบบเกินความจำเป็นเปลืองเงินด้วยเสียสุขภาพด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนกับคุณสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ